กราบนิมนต์พระคุณเจ้าครับสาธุสาธุสาธุครับหลวงพ่อครับหลวงพ่อมาจากวัดไหนจังหวัดไหนล่ะครับ
จ้า สาธุ วัดพัฒนาราชบำรุง อำเภอขานุวรลักษณ์สระบุรีจังหวัดกำแพงเพชร โดยที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระวิเชียรมุนีที่ปรึกษา เจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชร
โอ้รับใช้พระท่านจากตรงนั้น
ก็ ห้าพรรษา
ห้าภาษา โอ
ก็
้
ปัจจุบันนี้ท่านก็อายุครบเก้าสิบพรรษา
โอ้ก็อยู่วัดนี้อยู่นะครับท่าน
ก็อยู่วัดนี้อยู่
พระอาจารย์นี่ฉายาท่านนามท่านนามท่านคืออะไรครับ
ของอาตมาเองเหรอ
ใช่ครับของอาตมา
พระโกมินปิยธรรมโม
พระโกมิน
ปิยธรรมโม
ปิยธรรมโมความเป็นมาของพระอาจารย์เป็นอะไรมาถึงถึงได้มาถึงที่นี่
โดยหลัก เกณฑ์จริงๆแล้วอาตมาเป็น มะเร็งระยะเริ่มแรก มี มีจุดดำระหว่างต้นขั้วปอดและหัวใจ
ปอด
ปอดและหัวใจตรงตรงขั้วเพราะฉายเอ็กซเรย์ดูแล้วว่า
อ๋อนี่หลวงพ่อไปเอ็กซเรย์มา
เอ็กซเรย์มาดูแล้วว่า เบื้องต้นระยะแรก เพราะว่าเป็นช่วงระยะตรง ขั้วหัวใจแล้วระหว่างหลังตรงหลังปอด
อันตรายระดับไหนฮะหลวงพ่อพอไปเอ็กซเรย์หมอบอก
ระยะเบื้องต้นระยะเบื้องต้นระยะแรก
ระยะเบื้องต้นเลย
จ้ะ ก็ พอรายงานพระเดชพระคุณหลวงปู่พระวิเชียรมุนีท่านรู้ก็เลยท่านก็เลยโทรศัพท์มาบอกพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ก็คือ
นิรุตนิรุตเนี่ยนะ
โอ้
แกก็เลยบอกว่าเอาจัดยาให้หลวงพ่อ หน่อยเพราะลูกศิษย์ที่วัดเป็นมะเร็งระยะ แรก ระยะเบื้องต้นก็พระเดชพระคุณหลวงปู่ก็เลยให้ อาจารย์มหาน้อมนมกาลีเจ้าคณะอำเภอบึงสามัคคีมามาเอายาไปให้อาตมา
โอ้ตอนนั้นอาตมายังไม่ได้มาที่ มาสระแก้วเลย
มามาก่อนแล้วแต่
มาก่อนแล้ว
เบื้องต้นนั้นยังพาเข้ามาเอามารับยา
โอ้
พาญาติพาโยมมารับยาอยู่ตลอดแต่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็น
ครับ โอ้ตอนนั้นตัวเองยังไม่ได้ไปเอ็กซเรย์
ไม่รู้ อ่าไม่รู้เลยไม่มีอาการเพราะว่าอาการเบื้องต้นเริ่มแรกคือมันหอบ
เหนื่อยง่าย
เหนื่อยง่ายหอบ
แล้วแล้วหลังจากที่ท่านพระคุณเจ้าได้ฝาก ยาสมุนไพรใบยาไปให้พระอาจารย์เนี่ย พระอาจารย์ได้ฉันแบบไหนยังไงฮะ
ต้มฉันเอง
เป็นยาต้มเหรอ
เป็นยาหม้อเป็นยาต้มต้มฉันเอง คนองค์เดียวอยู่ในห้ององค์เดียวสามเดือนไตรมาสไม่เคยไปไหน
พระพระคุณเจ้านะฮะไม่ไปไหนเลย
จ้า ไม่ไปไหนไม่ได้ลงไปไหนเลยนอนตะแคงอย่างเดียว
มันอาการมันเป็นยังไงฮะ
เวลา อ่ามันหอบ
เหนื่อย
หอบเหนื่อยนอนไม่ได้นอนก็นอนตะแคงแล้วก็ต้องนั่งนั่งอ่าแบบนั่งอยู่ตรงเตียงแล้วก็นอนหลับ ไม่ได้นอน
โอ้ทรมานสามเดือน
นั่ง นั่งหลับ
อ๋อนั่งหลับเลยแล้วรับกิจนิมนต์อะไรได้ไหมตอนนั้นพระอาจารย์
นั่งหลับ ไม่ได้ไม่รับเลย
อืม
เพราะว่าไปไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว แล้วพระคุณเจ้าหลังจากที่ฉันยาต้มนี่สามเดือนเต็มๆเลย
สามเดือนเต็มๆโดยฉันสองหม้อต้มสองหม้อ
ต้มสองหม้อ
สองหม้อ
โอ้แล้วอาการจากวันนั้น
อาการนั้นก็ไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่กำแพงเพชร
ที่เดิม
โรงพยาบาลที่กำแพงเพชรที่เดิม ไปเก้าครั้ง
เก้าครั้ง
เก้าครั้งไปเอ็กซเรย์ดู
แล้วความคืบหน้าของอาอาการของพระอาจารย์
คืออาการคือ แปดครั้งสุดท้ายเนี่ยมันเริ่มมันมันเลือนลาง พอครั้งที่เก้าไป ฉาย
เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สแกน
คอมพิวเตอร์ สแกนเครื่องใหญ่ทั้งตัวไม่มี
ทั้งตัวเลย
หาย
หมายถึงว่าเครื่องสแกนไม่มีหรือโรคไม่มีหรือยังไง
โรคไม่มีสแกนไม่เจอไม่มี
สาธุ
ไม่มีจุดจุดดำตรงระหว่างเนี่ยมันจะยาวขนาดนี้
จุด อ๋อ
ระดับนี้ยาวดำเลย
อ๋อพิมพ์เอ็กซเรย์ครั้งแรกก็จะเป็นจุดรอยต่อ
รอยต่อดำ
แล้วพอครั้งที่เก้า
คราวที่เก้าไปดูหมอใหญ่ที่โรงพยาบาลบอกว่า
หมอสม
หลวงพ่อไปฉันยาอะไรไป อะไรไม่กล้าบอกเขาว่า
เป็นสมุนไพร
เรา อ่าไม่กล้าบอกว่า
เพราะหมอสมัยใหม่เขาห้าม
สมัยใหม่เขาไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อท่านผู้ชมครับนี่นะฮะ กรณีศึกษากรณีอย่างท่านพระคุณเจ้าเนี่ยนะฮะว่าแน่นอนนะฮะหมอยุคสมัยใหม่เนี่ยเขาห้ามอยู่แล้วว่าอย่าไปฉันยายาต้มยาพื้นบ้านอะไรต่างๆเพราะตำรับตำรานี้เขาไม่ไม่รู้ที่มาที่ไป
ใช่ เขาไม่ เขาไม่รู้ที่มาที่ไปเขาไม่เชื่อเราอยู่แล้ว เพราะว่าเราเชื่อตัวเองว่ายา
ครับ
สองหม้อนี้อาตมาฉันเองต้มเอง ไม่ยุ่งกับใครและไม่กิจไม่รับกิจนิมนต์สามเดือนไตรมาส
นี่ นี่นี่พระอาจารย์ก็คือยืนยันด้วยตัวพระอาจารย์เองนะ
ใช่ ยืนยันได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าอาตมา
เรา
ไม่ได้ ไม่ได้ไปฉันยาที่อื่น
เหรอครับ
แล้วหลวงหมอโรงพยาบาลก็ไม่ให้ยา
ครับ
พาราก็ไม่มี
โอ้ครับ
ฉันต้มต้มเอง
ครับ
ต้มเอง
ตามสูตรของ
ตามสูตรของหลวงพ่อบอกอะ
โอ้ครับ
ตามสูตรหลวงพ่อบอกเลยแล้วก็สองหม้อหมดสองหม้อก็
สองวัน แล้ววันนี้เห็นว่ามีญาติโยม
เอามาด้วยโยมมา
มาด้วยหมายถึงว่าเขา
อย่าง เขาก็ปวดขาปวด
ปวดขาปวดอะไรโรคคนแก่เนาะ
อาปวดขา อาโรคคนแก่
ก็มาหาพระอาจารย์พระอาจารย์บอกเฮ้ยเดี๋ยวจะนำมาไป
เขาก็เดิน อ่านั่นแหละ
โอ้
ก็เขาก็มาเดินไม่สมบูรณ์
ครับ
เดินเขาไม่สมบูรณ์ก็เลย อ่าเมื่อวานนี้บอกว่า อาตมาพาไปได้แต่ว่าอาตมาไม่มีไม่มีค่าน้ำมันไม่มีปัจจัย
ไม่มีน้ำมัน เติมเติมปัจจัยน้ำมันให้หน่อย
เขา โยมเขาก็ให้เติมน้ำมันมาห้าร้อยก็เลยพาเข้ามา
จากจังหวัด
จากอำเภอขานุ
จังหวัด ขานุ
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรมานี่ก็ไม่ถึงร้อยร้อยกิโลถึงวะ
ไม่ถึงไม่ถึงประมาณประมาณ
ไม่ถึงนะ
สี่สิบโลได้ไหม
สี่สิบโล
ประมาณสี่สิบโลได้ไหม
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือกรณีศึกษากรณีตัวอย่างที่จะเป็น วิทยาทานให้กับพ่อแม่พี่น้องนะฮะชาวบ้านที่รับชมรายการอยู่นะครับว่า วันนี้โรคภัยไข้เจ็บไม่เว้นแม้แม้แต่พระสงฆ์นะฮะพระสงฆ์อาพาธก็เยอะ ดังนั้นในเรื่องของสมุนไพรใบยาตำราพื้นบ้านอย่างตำรับหมอสุพัฒน์เนี่ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเพราะว่านี่พระคุณเจ้า พระอาจารย์ได้ยืนยันด้วยตัวเองว่าฉันยาต้มใบสองหม้อดังกล่าว
ใช่
แล้วทำให้อาการที่มีรอยต่อรอยขีดดำๆก็หายไป การเหนื่อยง่ายแล้วก็หอบอะไรต่างๆมันก็ดีขึ้นหมดแล้ว
ดีขึ้น
นะครับแล้วหลังจากนี้พระอาจารย์ก็ ถ้ามีญาติโยมมีอะไรมาปรึกษาโรคภัยไข้เจ็บพระอาจารย์ก็คงแนะนำมาตำราพื้นบ้าน
ก็แนะนำแนะนำทุกทุกทุกคนที่ว่าเขามาสอบถามนะก็บอกญาติโยมอย่างนั้นพอดีเขารู้เขาก็เลยอาจารย์ฉันไม่มีรถอาจารย์พอจะว่างบ้างไหมเอา
ครับ
โยมอาตมาพาไปได้แต่ว่าค่าน้ำมันไม่มี อาโยมจะเติมน้ำมันให้เมื่อวานนี้คิดไปคิดมาก็ฝนตกตอนเช้าว่าคุยกันนะฝนตกสองชั่วโมง
ครับ อันนี้ก็ ครับครับ
ก็เลยโยมอนุเคราะห์มาก็ได้มานะ
ครับ
นะเขาก็ไม่เขาก็ได้ยาละหลวงพ่อจัดให้แล้ว
ครับ ได้ยาครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณพระท่านพระอาจารย์ได้มาบอกแชร์ประสบการณ์ให้กับหลายๆท่านที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าพระอาจารย์ได้พิสูจน์ด้วยตัวเองสามเดือนเต็มๆแล้วก็ทรมานนะฮะไม่สามารถรับกิจนิมนต์ได้แล้วก็อยู่อย่างนั้นนะฮะเป็นสามเดือนนั่งๆนอนๆแต่วันนี้ท่านได้อยู่รอดปลอดภัยแล้วนะครับก็ด้วยตำรับตำรายาพื้นบ้านของหมอสุพัฒน์นั่นเองนะครับนี่คือบุญกุศลที่ท่านพระอาจารย์ได้มาเผยแผ่แนะนำให้กับญาติโยมนะครับท้ายนี้อยากให้อาจารย์ได้ให้ศีลให้พรให้สุขภาพ
สาธุ ทรมานมาก อ่า
ของท่านผู้ชมหน่อยครับสาธุสาธุ
อ่าสาสาธุชนทั้งหลายก็ สิ่งที่ไม่ ไม่น่าเชื่ออาญาติโยมก็อย่าเพิ่งไป วินิจฉัยตัวเองว่า วิเศษ แต่ว่าสิ่งที่เป็นจริงแล้วความเป็นจริงอยู่ทุกวันนี้ไม่มีใครที่จะรู้วันข้างหน้าได้ เราก็ต้องรู้วันปัจจุบัน ดังนั้นก็ญาติโยมถ้าหากว่า ญาติโยมคนไหนที่ เชื่อ ยาโบราณนะยังยังยังเชื่อวิถีโบราณอยู่ก็มีมีศักยภาพมากและมีสรรพคุณ ที่ ที่เราไม่คาดคิด นะว่างั้นโดยโยม
สาธุ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ใครจะเป็นโรคเป็นภัยก็ขอให้หายโรคหายภัย โดยที่ว่า จาก พลพิษพรชัยทั้ง ทั้ง ญาติโยมและก็ทั้งตัวอาตมาตัวอาตมานี้ก็ไม่คิดว่าอาตมาจะได้มานั่งอยู่ตรงนี้
สาธุ
สามเดือนไตรมาสไม่มีใครที่จะมาเดินใกล้เลย เขากลัวเขากลัวติดเชื้อ
โอ้
เรื่องเรื่องอย่างเงี้ยก็ขอ อนุโมทนาบุญกับญาติโยมคนไหนที่เชื่อศรัทธาใน ยาโบราณโบราณก็ขอ ท้ายนี้ก็ขอให้ญาติโยมจงมีความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขทุก วันทุกคืนเทอ
สา
ญ
ธุสา